ออกมาสิออกมาสิออกมาเร็วๆออกมาเลยออกมา
โหยนี่เธอตีขนาดนี้เธอใส่ตังค์ไปหรือยังเนี่ย
ใส่ไปแล้วมันไม่ยอมออกมาชายเกิลโหจะมาสวนสนุกทั้งทีต้องมีขนมติดไม้ติดมือขึ้นไปหน่อยสิ
โหยฉันว่าแถวนั้นน่าจะมีร้านขายน่ะบันนี่
เผื่อมันไม่มีอ่ะชายเกิลทำไงอ่ะ
เออ <laughs> ถ้ามันไม่มีก็
มันไม่มีก็ยกไปเลยไป
<laughs>
โอ้โหติดบันไดไปไม่ได้จ้า
เฮ้ยทิ้งไว้ตรงเนี้ยแหละบันนี่ฉันว่า
ทิ้งฉันไว้ใช่ไหม
<laughs> ทิ้งของเนี่ยไว้สิ
โอ้โหให้ตายเถอะ มันไม่มีอะชายเกิลเดี๋ยว ขออีกหน่อยเผื่อมี นี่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 
อ่ะลองดู เธอตีขนาดนี้มันจะออกมาให้ไหมเนี่ย
โอ้ยบันนี่กระเด็น
โอ้ โอ้
มีปะออกมายัง
ไม่มีอะไรออกมาเลย
โอ้โหตีขนาดนี้ยังไม่มีอะไรออกมาอีกเหรอให้ตายเถอะ
อืมบันนี่ฉันว่าของข้างในนี่เป็นของหลอกหรือเปล่าเนี่ย
นี่แน่ โอ้ ว้าวมาแล้วครับ
เอ้ย
สมิธรส chicken โอ้ยรสนี้บันนี่ชอบใช้ก็มาดูสิ
เอ้ยนี่มันรสไก่เหรอ
ใช่สมิธรส chicken very good มากบันนี่กินนะจ๊ะ
เอ อ โอเค อ้าวแล้วไหนบอกว่าจะเอาไปที่สวนสนุกไง
อร่อยอ่ะ โอ้ยออกไปอีกแล้ว อันนี้รส original ใช่ก็มาดูสิ
อืม
อุ้ยมาอีกกันละ
เอ้ยมาหลายห่อแล้ว
อันนี้รส เวเนจ้า เวเนจ้าคืออะไรอ่ะคือน้ำส้มสายชูเปล่า
น้ำส้มสายชูแน่เลยอะเกลือกับน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูกับเกลือใครจะไปกินขนมแบบนี้โอ้ให้ตายเถอะ
โอ้ยบันนี่เธอตีฉันโอ้โห
มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนใครบอกว่าจะไม่กินหืม
โอเคงั้นเราช็อกโกแลตเก็บไว้คนละอันใช้ก็เก็บไป
โอเคงั้นฉันเก็บไว้แล้วนะ
โอเคใช้ก็
ฉันเก็บไว้สองอันเลยเดี๋ยวเธอจะกินเธอก็มาเอาที่ฉันละกันนะบันนี่
โอเคเราไปสวนสนุกกันดีกว่าว้าว
เย
ว้ันนี้เรามาเมืองอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้เรามาเมืองยูเนียนซิตี้ไงบันนี่
โอ้โหยูเนียนซิตี้เดี๋ยวนี้มีสวนสนุกให้เชยชมแล้ว
ทำไมสวนสนุกไม่ไปตั้งที่เมืองเรามั่งเนี่ย
นั่นนะสิชายเกิลโอ้โหให้ตายเถอะว่าแต่เราจะไปยังไงไม่มีรถชายเกิล
เฮ้ยนั่นดิ
เดี๋ยวรอสักแป๊บรอสักแป๊บน่าจะมีแท็กซี่ผ่านมาแถวนี้นะชายเกิลนะฉันว่า
เดินไปเหรอ เฮ้ยเย่เย่เย่น่าจะมีบ้างแหละแล้วก็บอกเขาเลยว่าไปสวนสนุก
โอ้นี่ไงมีรถ
อืม <laughs> รถมาแล้ว
แต่ไม่มีคนขับชายเกิลไปเราไปกันเองสองคนดีกว่า
วาร์ปมาเลยนะเนี่ย โอเคไปสวนสนุกกันดีกว่าว่าแต่เธอรู้เหรอว่าสวนสนุกไปทางไหนอ่ะ
โอ้พาชายเกิล drift ก่อนไม่รู้หรอก้
โอ โอ
นี้่
ย
ชนยังไงชายเกิลโอ้โห
โอ้ย
ฉันว่าเธอคงไม่ชอบให้ฉันขับรถเท่าไหร่แหละ
โอ้ยแต่ก็ยังดีกว่าฉันขับนะบันนี่
ซิ่งแล้วนั่นเนี่ยโอ้
ไปเลย
ถึงแล้วสวนสนุก
ว้าวโอ้ยเธอจะ
ว้าวลงเลยจอดได้สวยมาก จอดได้สวยจริงๆชายเกิลดูสิโอ้โห
โอ้ยนี่เกยฟุตบาทเลยนะเนี่ย
ไม่เกยหรอกเห็นไหมเนี่ยทางม้าลายอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็จอดได้สวยๆ
โอเคจอดอย่างนี้ก็คงไม่เกะกะเท่าไหร่หรอกมั้ง
ไม่เกะกะชายเกิลนำไปเลยสวนสนุกข้างหน้าถึงแล้วจ้า
เย่เย่เย่ฉันเข้าไปแล้วนะบันนี่ดูสิข้างในนั้นของเล่นเต็มเลย
โอ้โห ว้าวมีม้าหมุนด้วย
ใช่
โอ้โหแล้วมีอะไรอีกไปดูกันไป
ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าบันนี่
เข้าไปเลย โอ้โห
โอ้โห ม้าหมุนอลังการมากบันนี่ยังใหญ่เลยอะ
จริงด้วยโอ้โหมีแค่ม้าหมุนแล้วใช้ก็สวนสนุกนี้
โอ้ยฉันว่าน่าจะมีอีกน่ะ
มีอะไรอีกอ่ะโอ้ข้างในมีอีกชายเกิลไปดูสิ
โว้ ว เฮ้ยนี่มันเก้าอี้เรนโบว์บันนี่มาดูเร็วมาดูเร็ว
โอ้โห มีเก้าอี้เรนโบว์ด้วยยังเจ๋ง้
โอ ยน่าสนุกจังเลยอะ
อึบขึ้นไปนั่งดีกว่าแล้วยังไงต่อเก้าอี้เรนโบว์
เอ๊ะ
ยาไปยังไง ไม่เห็นขึ้นเลยว้า
โว้
วชายเกิล
ว
ว้าว
โว้วฉันอยากเล่นบ้างจังเลยบันนี่สนุกไหมเนี่ย
ว้า ว สนุกมากเลยชายเกิลขึ้นมาดูสิโอ้โหสีมันสวย้มากเลยอะ
โอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ฉันขึ้นแล้ว
ว้า
โอ
วชายเกิลขึ้น้ไปถึงบนฟ้าเลยไป
ไปเลยโอ
ว้า วชายเกิลเธอขึ้นไปสูง้มากเลยนั่นเนี่ย
ยสนุกมากเลยเอาอีกเอาอีกทีหนึ่งขออีกรอบหนึ่งบันนี่
โอ้โห วู้
โอ้ โหฉันรู้สึกฉันอยู่สูงสูง
โอ้โหพอชายเกิลเล่นอย่างอื่นดีกว่าอ้าวชายเกิลเธอหล่นลงมาเหรอ
เอ้ยว้า ย ฉันกระโดดลงก่อนที่มันจะตกลงมาที่พื้นน่ะ
โอ้แล้วอันนี้อ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โห
อืมนี่คืออะไรหรอ
นี่หรือว่าเราต้องเคาะแล้วมันจะระเบิดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว้าว
ว้า ว โอ้ยสวยมากเลย
โอ้ย ใช่นี่มันถังระเบิดหรือเปล่าเนี่ย
ว่าแต่สวนสนุกนี้เขาเปิดแล้วหรือยังในชายเกิลแล้วทำไมเรามาเล่นโดยพละการที่เขาไม่ว่าเหรอ
เอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเปิดหรือยังแต่พอดู
ไม่รู้แหละเปิดหรือยังแต่ที่รู้ขอฝานี่หน่อยว้าว
ว้าว
โอ้โหดูสิมันแบบกระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆกระดึบไปในอากาศอะชายเกิล
ใช่
เจ๋งมากเลยแฮะ
โอ้โหยังสวยเลยบันนี่
ใช่ไหมชายเกิลโอ้โหมันสวยมากเลยแฮะ
โอ้ยฉันว่างานมันยังไม่เปิดแน่เลยอะคนยังไม่มีเลยเราได้มาเล่นก่อนเลยอะบันนี่
นั่นนะสิชายเกิลอุ้ยนั่นใช่ผู้จัดการสวนสนุกหรือเปล่า
เฮ้ยใช่แน่เลยบันนี่เขามาต้อนรับเราแล้ว
โอ้โห ผู้จัดการมาต้อนรับเหรอครับอุ้ยผู้จัดการสวนสนุก
โอ้ยบันนี่ดูสิไม่ว่าชายเกิลจะหันไปทางไหนผู้จัดการเอ
ว้ายฉันว่าเขาไม่ได้มาต้อนรับนะชายเกิล
อบันนี
เขามาฆ่าเรานี่มันผีตลกสวนสนุกนี่ชายเกิลเมื่อกี้เราโดนผีตัวตลกในสวนสนุกจัดการนะ
่ ใช่ที่เราคิดว่าเป็นผู้จัดการแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วตอนนี้สวนสนุกหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ ยไม่เหลือเลยสักอย่างเดียวอะม้าหมุนอยู่ตรงนี้นี่นานแล้วมันหายไปไหนอะ
ใช่มันเคยอยู่ตรงนี้นี่แล้วไอ้สวนสนุกที่เราเคยเล่นไอ้สีสีเม็ดสีสีตรงนี้มันก็หายไปหมดเลยอะ
เก้าอี้เรนโบว์ก็ไม่อยู่
เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะ
หรือว่าเราจะโดนหลอก
ผีตัวตลกสวนสนุกตัวนั้นนะบันนี่
จริงด้วยชายเกิล เฮ้ยฉันว่าแอบก่อนดีไหมแอบในพุ่มหญ้านี่แหละ
ดีดีดีแล้วเราก็ส่องดูว่ามันจะออกมาอีกหรือเปล่า
นั่นนะดิชายเกิล เธอสอดส่องมาดูซิมันอยู่แถวไหนเนี่ย
ฉันยังไม่เห็นเลยบันนี่ เฮ้ย
เห็นบ้างเปล่า
ยังไม่เห็นเลยนะ
เฮ้ยนี่ไง
เว้ยฉันเห็นแล้วเฮ้ย
พี่มันยังไม่เห็นเราชายเกิล
เฮ้ยเฮ้ยเพราะเราแอบอยู่ไงบันนี่ เฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
เฮ้ยมันเป็นผีมันเลยหายตัวได้ปะเนี่ย
เฮ้ยออกไปดูสิ เฮ้ยนั่นไงหัวแดงๆเห็นเปล่า
เฮ้ยเห็น
เฮ้ยมันกำลังหาใครอยู่ในพุ่มไม้ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยมันหาเราเนี่ยแหละบันนี่
ใช่เปล่า เฮ้ยมันวิ่งมาโอ้ย
ว้า ย โอ้โหมันโหดมากเลยอะ
โหดมากโอ้โหถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะเด็กๆในเมืองก็ต้องเป็นอันตรายอย่างแน่นอนเลยชายเกิล
เราต้องจัดการมันแล้วแหละบันนี่
ท่านผู้จัดการสวนสนุกตัวตลกอยู่ไหนแล้วเนี่ยชายเกิลขึ้นบันไดไปดูข้างบนกันไหม
โอเค
เฮ้ยนั่นไงฉันเห็นแล้วชายเกิล
โอ้ยใช่
เขาไปทำอะไรตรงนั้นน่ะหรือเขาไปแอบรอเหยื่อ
เฮ้ย ว่าเขาต้องแอบแล้วพยายามหลอกคนอื่นแบบที่หลอกเราแน่เลยอะ
ชัวร์เลยฉันว่าเขากำลังคิดแผนที่จะสร้างสวนสนุกใหม่ขึ้นมาแน่เลยเฮ้ยเขาไปไหนอีกแล้วเขาก็เลยไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้จัดการ
ดีนะเราอยู่บนหลังคาเขามองเราไม่เห็น
เฮ้ยนั่นด
ฉันว่าชายเกิลเรารีบจัดการเขาเลยดีกว่าก่อนที่เขาจะไปจัดการคนอื่นอะ
ิ ใช่งั้นจัดการเลยเฮ้ยหายตัว
damage ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วไปไหนอะ
บันนี่เขาหายตัวไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไม่เห็นเลยอะบันนี่
ช่วยดูหน่อยเฮ้ยข้างหลังชายเกิล
ว้ายมาบันนี่ได้ไงเนี่ย
โอ้โห damage ทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะปืนทำอะไรก็ไม่ได้ชายเกิลยิงแล้ว
นี่โอ้ย
ยิงชายเกิล ยิงโอ้โหปืนทำอะไรก็ไม่ได้ยิงด้วย
โอ้ย นี่ขนาดฉันใช้ปืนเผากันแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเขาหายอีกแล้วอะ
โอ้โห เฮ้ย หายอีกแล้วชายเกิล
ผู้จัดการผีตัวตลกนี่อย่างน่ากลัวเลยอะ
โอ้ยนู่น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 วิ่งอย่างนู้นชายเกิล้
เฮ ย
โอ้ยปืนทำอะไรก็ไม่ได้ชายเกิลอ้าวหายอีกแล้วเฮ้ยข้างหลังชายเกิลระวัง้
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอะโอ ยโอ้ยผู้จัดการพยายามมาหาเรา
เฮ้ยหายไปไหนอีกแล้วเนี่ยว้าชายเกิล
เฮ้ยวาเก่งจังโอ
หน้าบันนี่
้ย โอ้ยโอ้ยบันนี่ฉันยิงผิดยิงหัวเธอแล้วเนี่ย
ชายเกิลกระโดดลงข้างล่างหนีก่อนเร็ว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 โอ
ไปไป ไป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 ้ไป
ยเขาอยู่ๆก็ขึ้นมาบนหลังคาได้เฉยเลยอะไรกันเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเขาตามเรามาแล้ว
โอ้ยหน้าชายเกิลระวังโอ้ยปืนก็ทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะ
เฮ้ย
ช่วยยิงหน่อย
เฮ้ยกระสุนหมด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 โอ
ว้าย โอ้ย้ โอ้ยโหดมากเลยเนี่ยตัวตลกตัวนี้เนี่ย
ย
ไม่ได้การแล้วรอบหน้าเราต้องใช้เครื่องมือที่แบบมาตรการขั้นสูงสุดแล้วชายเกิล
จัดไปเลยบันนี่
นี่เลยชายเกิลรอบนี้ฉันจะใช้มาตรการขั้นสูงสุดโดยการใช้อาวุธก็คือ Storm Sweep เดี๋ยวจะทดสอบให้ชายเกิลดูก่อนนะ
ตัวที่ เฮ้ย
ยิงตรงนี้นะ
เอาเลยเอาเลยฉันอยากเห็น
เธอคิดว่ามันจะตายเปล่า
ว้าว ฉันคิดว่าตายแน่เลย
โอเคถ้างั้นเราก็พร้อมที่จะออกสู้กับมันแล้วไป
ไป เดี๋ยวเธอใช้ปืนนั้นนะแล้วฉันจะใช้ปืนนี้ช่วยจัดการให้
ได้ก่อนอื่นเลยเราต้องตามล่าดูซิมันอยู่ตรงไหน เฮ้ยซอยนี้คือซอยที่เราเจอโทมัสนี่ชายเกิล
ใช่
ฉันว่าเราอาจจะเจอมันก็ได้นะ
เอ้ยนี่ไงเจอเลยเนี่ยโอ้
เฮ้ย นี่แน่ <laughs> ตายแน่นอนเลยเฮ้ยไม่ตายดิโอ
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ
้ยชายเกิล้มันโหดจริง
โอ้โหยเฮ้ยใช้เขากระเด็นเลยเนี่ย
ยอมเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องจัดการมันโดยการใช้นิวเคลียร์แล้วฟื้นขึ้นมาชายเกิล
เฮ้ยฉันฟื้นมาแล้วบันนี่
เข้าไปดูแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วชายเกิลโอ้โหอันบันนี่จะใช้นิวเคลียร์พีจียิงมันแล้วนะ
เฮ้ยไหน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  อัดเข้าไปข้างในนั้นเลย
นี่
เว้ยเย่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 เย
มันตายแน่นอนรอบนี้ว้า
่ โอ้โห
โอ้โหดูสิ
ควันขนาดนี้
ควันขโมงโฉงเฉงโดนเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นเลย
ไม่รอดแน่
ใช่ไม่รอดบันนี่ก็ไม่รอดด้วยชายเกิลพาบันนี่ไปโรงพยาบาลด้วยนะจ๊ะ